สวัสดีครับวันนี้พบกันตอนเย็นๆนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ ที่ได้รับการพัฒนานะครับโชคเก้าชั้นเรานะครับซึ่งมีลักษณะโดดเด่นตรงที่สี ออกชมพูนะครับเป็น multicolor นะครับต้นนี้นะครับมีหลากสีนะครับ สังเกตดูดี มีลักษณะสีชมพูสีส้มสี เหลืองสีเขียวอ่อนนะครับ มีขาวด้วยนะครับ เป็นไม้ สายพัฒนานะครับ ขอบใบกว้าง ขอบใบพลิ้วบิดเล็กน้อยนะครับ ครับเป็นไม้ได้รับ การพัฒนาที่ สีนะครับมีหลากหลายแล้วก็มี การเปิดด่างได้ดีนะครับกระจายทั่วใบ และทุกใบก็มีด่างนะครับ ด่างเสถียรทุกใบนะครับแล้วก็มีลักษณะโดดเด่นอีกอย่างนึงคือใบกว้างนะครับขอบใบพลิ้ว ก็มีลักษณะของโครงสร้างของ ลายเส้นนะครับแล้วก็กระดูกแข็งแรงนะครับกระดูกใหญ่แล้วก็ลายเส้น นูนชัดเจนนะครับ เป็นไม้สายพัฒนา นะครับ ไม้หลากสีหลายสีนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ต้นนี้เขาอาจจะ โดนแดดน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าลักษณะของ ที่ตั้งของเขาอยู่ในโซนที่ ร่มชายคาช่วงเช้านะครับ ได้รับแสงก็ประมาณสัก10 โมงไปแล้วนะครับถึงเย็นนะครับ แสงอาจจะไม่เพียงพอในหน้าหนาวนะครับทำให้สีเขา drop นิดนึงนะครับดูจากสี และอีกอย่างเขาก็เป็นไม้ยกยอดนะครับการที่ไม้ยกยอดนั้นนะครับ ถึงแม้รากจะเดินดีแล้วครับแต่การที่สีเขายังไม่เปิดมากก็แสดงว่าเขาก็ต้องอยู่ในการ พัฒนา รากระบบรากระบบลำต้นระบบใบเขาก่อนนะครับให้แข็งแรง ครับสีเขามีการเปิดมากขึ้นนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวลอง ฉีดนิดนึงครับเพื่อให้ใบเขาขับสีนิดนึง ดูใกล้ๆจะเห็นสีโอรสด้วยนะครับสีชมพู มีเหลืองมีเขียวนะครับเขียวอ่อน ก็ออกแดงก็มีนะครับ ถือว่าเป็นไม้สายพัฒนานะครับ ไม้ไฮบริดนะครับที่ เป็นไม้ multicolor นะครับ ซึ่งมีความหลากหลายในปัจจุบันนะครับ ก็รอเขาเปิดสีมากขึ้นนะครับ ก็มีสีชมพูนะครับ ออกแดง ข้างล่างก้านใบก็สีเข้มมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเขียวขาวนะครับ อันนี้ชมพูขาว ส้มโอรสนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ ไม้ไฮบริดอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทรงกอเป็นไม้ยกยอดนะครับ ซึ่งได้รับ การยกยอดแล้วก็ ตอนนี้รากเขาเดินดีนะครับ ต้นเริ่มแข็งแรงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โชคเก้าชั้นแฟมิลี่เราก็จะมาพบกับท่านเป็นประจำนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นนี้นะครับ สวัสดีครับ